ใหม่ดาวิกาลุคออกงานล่าสุดสวยออร่าเป็นประกายสำหรับนางเอกสาวซุปตาอย่างใหม่ดาวิกาจัดเต็มทุกเรื่องเลยจริงๆค่ะที่ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือว่าเทศกาลไหนๆใหม่ก็ขอจัดเต็มตลอดโดยเฉพาะเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมไม่เคยทำให้แฟนๆต้องผิดหวังเลย ยิ่งเวลาที่ต้องออกงานอีเวนต์แล้วด้วยใหม่ก็จะมาพร้อมกับออร่าความสวยสง่าที่โดดเด่นมาแต่ไกลอย่างล่าสุดใหม่ก็ได้เดินทางไปร่วมงานเปิดตัวห้าง เอ็มสเฟียร์ งานนี้บอกเลยค่ะว่าใหม่ขอจัดเต็มทั้งหน้าผมสวยดุจนางพญาเลยละค่ะโดยใหม่มาในชุดสีทองเป็นประกายเป็นชุดรัดรูปทำให้เห็นหุ่นสวยสับแบบเต็มๆตานอกจากนี้ยังมาพร้อมกับชุดคลุมยาวที่ดูเหมือนเป็นขนนกอีกด้วยดูมีพลังมากๆออร่านางพญาชัดๆเลยค่ะสวยสะกดทุกสายตาเลยจริงๆยิ่งตอนที่ใหม่โชว์ตัวอยู่บนเวทีแล้วด้วยบอกเลยค่ะว่า damage รุนแรงมากเวอร์ลุคนี้เต็มสิบแบบไม่มีหักเลยค่ะทำเอาคนในงานอึ้งไปตามๆกันเลยทีเดียว